อันนี้คือรุ่นที่แก่ขึ้นมาอีก กว่าสี่ สี่มัดแรกนะครับสี่หลุมแรก อ่ามัดที่หนึ่งมัดที่หนึ่งครับ มันได้แค่กิโลนี่ กอที่หนึ่งก่อน ขอสวัสดี เอฟ ซี ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ ที่เคารพทุกท่านนะครับ เช้ามื้อนี้เช้าวันที่สิบแปดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แปลงหญ้าพิชามนเฮาครับ มื้อนี้สิทำการทดสอบ ชั่งน้ำหนักหญ้าฮาราฟัสบราซิลครับ โดยทั่วไปหญ้าชนิดนี้นี่ถ้าเฮาปลูกก็ สิห่างกันประมาณหนึ่งเมตรครับ ถ้าหนึ่งคูณหนึ่งนี่เฮาก็สิได้หญ้าประมาณสี่กอครับโดยประมาณ มื้อนี้ก็สิตัด สี่กอนี่แหละครับเฮาปลูกเลี้ยงแถวกัน นะครับสี่กอ สิลองชั่งน้ำหนักเบิ่งว่าสิได้จักกิโลนะครับ การตัดของเฮานี่ก็สิตัด ทีละกอนะครับแล้วก็มัด นะครับสิมัดกอละมัดพอดีครับ ตัดก็ตัดทั่วไปนี่แหละครับ กอที่หนึ่งก่อน กอแรกครับ อันนี้คือ หนึ่งกอได้ครับหนึ่งกอหนึ่งมัด อันนี้คือ รุ่นโตเต็มที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ สิลองเบิ่งจักหลุมครับว่า เอาไปชั่งน้ำหนักแล้วสิได้จักกิโลนะครับรุ่นนี้ อันนี้คือฮาราฟัส บราซิลที่เราตัดมานะครับสี่มัดจากสี่หลุมครับ อ่ายังเป็นรุ่นที่อ่อนๆอยู่นะครับยังบ่แก่เต็มที่ นะครับ ตาสั่งเขาก็เตรียมมาแล้วครับ อ่าเป็นตาสั่งที่สั่งได้สูงสุดแค่ ยี่สิบกิโลนะครับเราสิเอาทั้งหมดพร้อมกันนี่ น่าสิบ่ไหวครับเราก็เลยต้องแยก ทีละมัดครับ อ่ามัดที่หนึ่งมัดที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งเดี๋ยวจะกิโลนี่ มัดที่หนึ่งได้ห้ากิโลครึ่ง ห้ากิโลครึ่ง มัดที่สอง มัดที่สอง ได้ ห้ากิโล เป็นสิบกิโลครึ่ง สิบกิโลครึ่งแล้ว มัดที่สามครับ มัดที่สามได้ เจ็ดกิโลครึ่ง สิบกิโลครึ่งบวกเจ็ดกิโลครึ่งเป็นสิบแปดครับ มัดสุดท้ายครับมัดสุดท้าย มัดสุดท้าย มัดสุดท้ายได้ หกกิโลครับ สิบแปดบวก หก ได้ ยี่สิบสี่กิโลครับ อันนี้คือรุ่นอ่อนๆตัด แบบอ่อนๆครับได้ยี่สิบสี่กิโล อันนี้คือรุ่นที่แก่ขึ้นมาอีก กว่าสี่ สี่มัดแรกนะครับสี่หลุมแรก อ่าก็จะมีขออยู่สามสี่ขอละ สามารถ ตัดไปขยายพันธุ์ได้นะครับ เอามาชั่งน้ำหนักเบิ่งครับว่าหลุมหนึ่ง มัดหนึ่งนี่ สิได้จักกิโลครับ ได้ เก้ากิโลครับ อันนี้คือหนึ่งมัดนะครับ หนึ่งหลุมเก้ากิโล